พี่เสียงมันไม่หายว่ะ พี่ขอดูรอบๆก่อนนะเว้ย อยู่บนต้นไม้แล้ววะ ไปพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ ไปไหนวะ ผมเห็นเด็กวิ่งเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนู นั่นไงนั่นไงพี่ อะไรร่วงมาวะ อะไรอะ มีจริงทำไม ผี หนู พี่ พี่กูก็ไม่ไหวแล้วพี่ลุย ผมก็ไม่รู้อะไรวะ โอ้ไม่ใช่คนเดียวแล้วพี่ เดี๋ยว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  โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย เป็นซอกด้วยพี่ เอาเว้ยเป็นไงเป็นการเว้ย สู้สู้สู้ขอบคุณพี่เพื่อนพี่ ใครอะ เดี๋ยว อย่านะ ใจเย็น ถ้ามีจริงเดินออกมาเลย ออกมาสิ พี่เสียงทิพย์เชียมึง พี่พี่พี่เห็นอะไรพี่แคปให้ผมก่อนนะ คนเดียวด้วยทำไมวะ ใครอะ